โอ้โห ชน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  โอ้ยเกือบ ดึงดับดึงดังดึงดับดึงดัง ดึงดับดึงดัง จะรอดไหมวันนี้ โอ้โห ดึงดับดึงดัง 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 สวัสดียามแรงๆนะฮะ มาขนเฟืองฮะ กับลมเย็นสบายๆฮะ ดึงดับดึงดัง อืม ยุบ กว่าจะถึงฮะ บรรยากาศยามแรงๆฮะ ตอนบ่ายๆค่อยๆฮะเดี๋ยวก็แรงฮะ เข้าเกียร์หนึ่งฮะ สามวันกว่าจะถึงฮะ <laughs> ค่อยๆขี่ไปเนี่ย เนี่ยบรรยากาศอู้รถก็ติดฮะแหม ตับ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 เนี่ย เนี่ยท้องฟ้าแจ่มใสมากอุ้ย หวานเจี๊ยบครับ กำลังโค้งฮะ ไม่รู้กี่ชั่วโมงจะถึงฮะเนี่ยดูจากบรรยากาศฮะ ปัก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 ไปฮะ ขนเฟืองฮะ ควันก็มาฝุ่นก็มา ลมล้มลมเบรก เอ็กซ์ จะเข้าป่าไปเกียร์สองแล้วทีนี้ ไปฮะเกียร์สองยาวแล้วทีนี้โอ้โหทั้งไว้ฮะ บุบบับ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 บุบโดนควัน ทั้งควันทั้งลม ควันฝุ่นนะ โดนทางคอตาขี้ฝุ่นนะ บุบบับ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 เลยฮะ เนี่ยบรรยากาศชมทุ่งไร่ทุ่งนาครับ เนี่ยอุ้ยโอ้ต่ำรถไถ <laughs> ไม่อยากสปาครับ ไปฮะยาวไปโอ้โหขี่ไปแล้วตาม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 ไปเยอะ ยาวครับ ดูควันล้อฮะ ควันล้อมาเองนะ เนี่ยอยู่เหนือลมเข้าไป ดึงดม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 ครับ ตกหลุมหนึ่งทีไม่ป่ะฮะขอเฟืองจะหล่นก็พอ เนี่ยดูฮะ มันจะหล่นไหมเนี่ย <laughs> ยังซ้ายยังขวาอยู่ อืม ไกลมากไปเนี่ยเบรกกระทันหัน เอียดเลยนะเนี่ย เข้าทางโค้งฮะ เนี่ยต้องค่อยๆโค้งโค้งหนักไม่ได้ฮะ เดี๋ยวลงข้างทางฮะ แต่ไปสวนยางพารานะเนี่ยอื้อหือควันกลบเลย เต็มลูกตา เรื่องควันไม่ต้องพูดถึง เอาอยู่ บอกไว้เลย อืมตกหลุมหนึ่งที เอาทางเดียวนะ ดีฟ โค้งแอกเลย นี่ฮะ โค้งจริงด้วยฮะ เจอรถสวนมาเรียบร้อยฮะ <laughs> ไม่ต้องพูดถึงฮะ สภาพครับ อือ อยู่ใต้ลงก็จะมัน ดุมดุมดมดมดุมดุมดมดม ดุมดุมดมดมดุมดุมดมดม กันหล่นไหมครับเนี่ย ดูนะฮะ รถ ข้างหน้าก็จะเป็นถนนทางใหญ่นะ ช่วงนี้อากาศค่อนข้างเย็นฮะ โค้งครับ โค้งแบบฟาดไฟฮะ ไปต่อครับทีนี้ สี่คูณร้อยเกียร์สองสับเอาทีนี้ อืมบรรยากาศครับบ้านนอกเราฮะ ชมเขาชมทุ่งชม ทิวทัศน์ไปครับ อะไรงามๆเราก็ ดูฮะ <laughs> ดุมดุมดำดำดุมดุมดำดำฮะ กล้องอาจจะสั่นนิดหนึ่งฮะ แต่ถ้าเราเป็นประมาณนี้ได้ไหม ไม่ได้ฮะ ไปครับผม ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ เกือบดุมดุมดำดำ